สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้อง มาดูต้นไม้ ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็น ต้นไม้เก่าแก่โบราณนะครับ นั่นก็คือต้นแดงนะครับ นี่ฮะ ผมถ่ายภาพช่วงเย็นนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นชัดหรือเปล่า ผมจะพาพี่น้องมาดูใกล้ๆนะครับ ต้นแดงเป็นไม้เนื้อแข็งมากครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นต้นที่ ทนน้ำขังและก็ทน ความแห้งแล้งได้ดีมากนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ ต้นนี้ก็มีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี ผมคิดว่า ผมอาจจะ ตัดเพื่อทำเสา นะครับ เป็นต้นที่ผมเล็งเอาไว้ว่าผมจะเอาไว้ทำเสานะครับ ไว้สร้างบ้านเรือน โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ